บัณฑิตตกงาน เพราะตลาดไม่มี หรือการศึกษาไม่ตอบโจทย์ วันนี้โลกแห่งการเรียนรู้กว้างใหญ่ขึ้น และการศึกษาไม่ได้จำกัดแค่ในมหาวิทยาลัยอีกต่อไป มหาวิทยาลัยกรุงเทพมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ มีทักษะที่ตอบโจทย์ ความต้องการของตลาด ทั้งในด้านการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นมืออาชีพ โดดเด่นในระดับสากล พร้อมปรับตัวได้เร็ว เหมาะกับโลกยุคใหม่ เป็น Practical University เต็มรูปแบบ จนเกิดความร่วมมือพัฒนาหลักสูตรระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับบริษัท Workpoint Entertainment กับโครงการ BU Workpoint Creative Sandbox เพื่อบ่มเพาะประสบการณ์ความรู้และทักษะด้าน Creative Media and Art Creative Technology และ Creative Business ให้กับนักศึกษาจากหลากหลายคณะ สร้างทีมเพื่อเรียนรู้ร่วมกันผ่านการลงมือทำจริงกับมืออาชีพ จนสามารถผลิตคอนเทนต์คุณภาพนำไปสู่การต่อยอดกับบริษัทชั้นนำ เพิ่มโอกาสได้งานทำเมื่อเรียนจบหรือเกิดธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆได้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตให้กับนักศึกษา พร้อมส่งมอบคนคุณภาพให้กับอุตสาหกรรมใหม่ในระดับประเทศ อีกก้าวของการยกระดับคุณภาพทางด้านการศึกษาของไทย ให้ก้าวหน้า ก้าวทันโลกสมัยใหม่อย่างแท้จริง